สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะมาพ้อกันกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นะคะ สวัสดีพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แม่อสมนะคะ มื้อนี้นะคะ แม่อสมมีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟังนะคะ การเคลื่อนไหวของยายเวอร์ มื้อนี้เฮาเล่นอยู่บางพลีเด้อพี่น้องเด้อ มาพ้อกันผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรออนไลน์นะคะ ซื้อบัตรออนไลน์ได้นะคะ มีไลฟ์สดเหมือนกัน ไลฟ์สดยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ปุ๊กลุกสิมาเว้าการเคลื่อนไหวของยายเวอร์ ตอนนี้ยายเวอร์นะคะ ได้ออกมาโพสต์นะ คุยข่าวนะ เจาะมาพี่น้องถามปุ๊กลุกมาซุมื้อซุมื้อ แต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสหรือได้เห็นยายเวอร์โพสต์ว่าตอนนี้กำลังเดินทางนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทาง เป็นแบบว่ากำลังเดินทางมาบางพลีเนาะ มีโพสต์หลายๆโพสต์ที่ยายเวอร์ออกมาเคลื่อนไหวยายเวอร์ออกมาเคลื่อนไหว มีนี่นะคะ เพื่อนทางพี่ชายทางอุดรเพิ่นกะนี่เพิ่นกะได้แชทกันกับยายเวอร์ ได้แชทกันยายเวอร์นี่นะคะ ยายเวอร์เพิ่นถาม ยายเวอร์เจ้าบ่ไปลำติจั่งซี้นะ ยายเวอร์เลยว่า 7 นาฬิกาจุด 0 น. ขึ้นรถไปบางพลี ยายเวอร์ลาวแชท ขึ้นรถไปบางพลี ไปงานติ อ้ายลาวถาม แม่นไปงาน ไปงาน เจ้าอยู่ไสตอนนี้ ก็เลยมีการโทรหากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยายเวอร์นะคะ เป็นแชทที่เพิ่นถามยายเวอร์ เจ้าสิไปไสจั่งซี้นะ แล้วก็สิมียายเวอร์โพสต์ ยายเวอร์โพสต์ อันนี้บ่แม่นว่าเกาะกระแสเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือได้มาเว้าให้พี่น้องฟัง เดี๋ยวพี่น้องก็ถามนั่นถามนี่อีกเนี่ย ตอนนี้ก็คือยายเวอร์โพสต์เด้บัดนี้ บ่แน่อาจจะลุ้นเบิ่งมื้อแลง รอลุ้นเบิ่ง เพราะว่ายายเวอร์ลาวกำลังเดินทางมา ลาวว่ากำลังขึ้นรถอยู่อิหยังบุ ทั่วๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงเจอกัน แต่ยายเวอร์นี่บ่ได้ออนไป 2 ชั่วโมงเนาะ ขนาดปุ๊กลุกสิโทรถามอยู่ แต่ว่าก็สิลองโทรเบิ่งหาเทื่อมันติดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ายายเวอร์โพสต์อะไรบ้าง การเคลื่อนไหวยายเวอร์ นะคะ 3 ชั่วโมง ก็แสดงว่ากำลังนั่งรถทัวร์มาหรือจั่งใดกันนะคะ ยายเวอร์โพสต์ว่า โอ้ย นี่ รูปนี้ให้พี่น้องไปเบิ่ง นี่นะคะ โอ้ย ยังเนี่ย โอ้ย วินรถ เทื่อสิถึงบางพลี โอ้ย จอดฮากแน่เด้อโซเฟอร์ นั่น เห็นบ่ ยายเวอร์โพสต์นะคะ ก็แสดงว่ากำลังเดินทางมา โอ้ย ข้อยวินรถ เทื่อสิฮอดบางพลี โอ้ย จอดฮากแน่เด้อโซเฟอร์ อันนี้อาจจะเป็นข่าวดีนะคะ ท่านผู้ชม มีคนโพสต์ให้กำลังใจยายเวอร์หลายคน แล้ว <coughs> มาโพสต์อีกหนึ่ง อย่าว่าข้อย อย่าว่าข้อยมีอยู่เด้อเงิน โอ้ย สิเอาเงินไสล่ะจ่ายค่ารถแท็กซี่ นั่น เดี๋ยวนี้ขึ้นรถแท็กซี่เลยแม่นพี่น้องนะคะ บ่แม่นฮอดบางพลีแล้วบ่ ฮึ บ่แม่นอยู่ไสน้อตอนนี้ เดี๋ยวปุ๊กลุกลองโทรเบิ่งก่อน หาเทื่อมันติดนะคะ นี่ค่ะ กำลังโทร กำลังโทร เพิ่นบ่ได้ออน 3 ชั่วโมงแล้ว บ่ฮู้ว่าสิติดบ่ เพราะว่าบ่ 3 ชั่วโมง แต่ว่าต้องลองโทรเบิ่ง หาเทื่อมันติดเนาะ ติดอยู่ แต่ 3 ชั่วโมงน่ะ ไม่ได้ออน ก็แสดงว่านางก็สิมาแล้วล่ะ คิดว่า เพราะว่ามีการแท็กซงแท็กซี่จั่งซี้นะ มีการนั่งรถแท็กซี่นะคะ แล้วก็โพสต์หลายๆ โพสต์ที่นางโพสต์ออกมา พี่น้องต้องรอลุ้นเบิ่ง รอลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นสิไปฮอดไส เพิ่นสิมาฮอดไส นี่นะคะ 4 ชั่วโมงที่แล้ว เพิ่นโพสต์ว่า อย่าว่าข้อย ข้อยมีเงินอยู่เด้อ โอ้ย สิเอาเงินไสล่ะจ่ายค่าแท็กซี่นะคะ อันนี้ยายเวอร์โพสต์ แล้วก็ โอ้ย วินรถเทื่อสิถึงบางพลี โอ้ย จอดฮากแน่เด้อโชเฟอร์นะคะ นี่รูปนี้ เพิ่นโพสต์รูปนี้ เอาพี่น้องนะคะ ก็รอเบิ่งว่าลาวสิมา บ่ หรือลาวสิฮอดไสมื้อแลง คันแม่นว่าขึ้นรถแล้ว มื้อแลงก็ต้องฮอดนะคะ มื้อแลงก็ต้องฮอด เอา รอลุ้นเบิ่งพี่น้อง รอลุ้นนะคะ แม่ อสม. ก็สิรอลุ้นคือกันนะคะ ฝากบอกข่าวพี่น้องเบิ่งนะคะ มื้อแลงพ้อกันอยู่บางพลีนะคะ กำลังมา คิดว่า เพราะว่าโทรไปแล้วมันว่ามันติดอยู่ แต่ว่านางออนตั้งแต่ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ อสม. ลองโทรอีกเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ บ่แม่นเพิ่นนอน บ่แม่นมาฮอดกรุงเทพฯ แล้วติ แต่ว่าขึ้นรถ 7 โมง หรือแม่นนอนเทิงรถทัวร์บ่ ฮู้จั่งใด อ่ะ รอดู รอดู ตอนนี้โทรอยู่นะคะ แต่นางไม่ออน 3 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ พี่น้อง FC ยายเวอร์ รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลง แต่นี่คือปุ๊กลุกดูความเคลื่อนไหวของเฟซของหมู่ของยายเวอร์นะคะ ดูการเคลื่อนไหวยายเวอร์ทางเฟซ ก็เลยเห็น ก็เลยมาบอกข่าวพี่น้องนะคะ ผู้ลางคนก็สิฮู้จักแล้วว่ามีเฟซยายเวอร์ แต่ผู้บ่ทันได้ฮู้จัก ปุ๊กลุกก็มาบอกพี่น้องทางยูทูบเด้อ อันนี้ยายเวอร์สงสัยอาจจะนอนหรือยังไงนี่แหละ ไม่ออนเฟซ แต่ปุ๊กลุกคุมโทรซื่อๆ เอา พี่น้อง ถ้าเบิ่งกันนะคะเนาะ ว่ายายเวอร์ลาวสิสอดบ่มื้อแลงนี่นะคะ ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจ ขอกำลังใจจากพี่น้อง มื้อแลงยังมีไลฟ์สดเหมือนเดิม มื้อแลงมีไผรับเชิญ ก็รอลุ้นเบิ่งพี่น้องเนาะ สำหรับเช้านี้หรือสำหรับวันนี้นะคะ แม่ อสม. ก็มีเรื่องมาเว้าให้พี่น้องฟังส่ำนี้ ให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ บอกข่าวพี่น้อง หรือบอกความเคลื่อนไหวของยายเวอร์นะคะ แล้วก็มื้อแลงอาจจะพ้อยายเวอร์บนเวทีทางบางพลีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ <coughs> เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พี่น้อง ถ้าถูกใจ ให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แม่ อสม. นำแหน่เด้อนะคะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ